แต่แค่เมืองไทยนะน้องมุกเวลาเราเดินไปห้างนะคะ คนต่อคิวหน้าร้านแบรนด์เนมกันหมด ทั้งวัน
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Wealth Republic ช่องที่อยากให้คุณมีเงินออมผ่านการลงทุนด้วยกองทุนรวมโดยมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล สิบ กองทุนหุ้นจีนฟื้นตัวแรงมากถึง ยี่สิบสองถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาลงทุนในอะไรและหุ้นตัวไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังกันค่ะ จากคำกล่าวที่ว่าหุ้นตกแรงจะฟื้นแรง อันนี้เป็นจริงไหมคะพี่ลีพิสูจน์ได้ไหมคะ
วันนี้เราเอามาพิสูจน์เลยค่ะน้องมุก เพราะว่าสถานการณ์หุ้นจีนที่หลายๆคนกังวลใช่ไหมคะ เรื่องรัฐบาลจัดระเบียบเนี่ย เราพูดต่อเนื่องกันมาหลายครั้งแล้วนะ มีตั้ง
ค่ะ
ห้าหก ปัจจัยนะ แล้วก็ไอ้เรื่องหลังสุดเนี่ยเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากนะคะ ในส่วนที่มีการล็อกดาวน์ แล้วก็ตอนนี้ปรากฏว่าข่าวล็อกดาวน์ก็มาอีกนะคะ เพราะว่าจากการที่ล็อกดาวน์เสร็จแล้วเปิดไปก็ยังมีปัญหาอยู่ ก็ต้องกลับมาล็อกดาวน์อีกรอบ
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องของ supply chain disruption ที่เป็นเรื่องใหญ่ของจีนในประเด็นหลังสุดตอนนี้นะคะ แต่ปรากฏว่าหุ้นจีนแอบขึ้นค่ะ <laughs> พอเรามาเช็คจาก เอ่อ ในส่วนของ Morningstar นะคะ ก็โอ้โห ตัวเลขสูงมากค่ะน้องมุก ยี่สิบสองถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้ตกร่วงไปแรงเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เราวัดที่ สาม เดือนนะ เพราะว่า เอ่อ เราอยากจะเห็นว่ามันมีการ rebound เข้ามาเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นเราก็เลยจัดเรียงลำดับจากที่ เอ่อ ขึ้นสูงสุด สิบ อันดับแรกเอามาให้คนฟังดูนะคะ
ค่ะ
ว่าขึ้นเท่าไหร่ ปรากฏว่าตัวเลขออกมาเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ น้องมุกมีผลงานของทั้งหมดไหมคะ สิบ อันดับแรกลองเล่าให้ฟังดูนะคะว่ามีกองไหนบ้างที่ได้เกินขนาดนี้เลยค่ะ
ได้ค่ะ เรามาดูผลงาน สิบ อันดับของกองทุนหุ้นจีนนะคะ ที่ฟื้นตัวแรงใน สาม เดือนนี้กันค่ะ สำหรับกองแรกนะคะ เป็นกองจาก Tisco ค่ะ Tisco China Consumer นะคะ ทำผลตอบแทนย้อนหลัง สาม เดือนค่ะ ได้สูงถึง สี่สิบจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กองที่สองนะคะ เอส ซี บี China Equity ค่ะ เป็นช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ทำได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กองที่สาม จะเป็นกองเดียวกันกับเมื่อข้างต้นนะคะ กอง เอส ซี บี China Equity เป็นช่องทางธรรมดาค่ะ ทำได้อยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต่อมานะคะ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์หุ้นจีนค่ะ ยี่สิบหกจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ และกองทุนกรุงศรี China Megatrends นะคะ ทำได้อยู่ที่ ยี่สิบสามจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และสำหรับ ห้า อันดับหลังนะคะ ก็จะเป็นกองคล้ายๆกันค่ะ จะเป็นกอง เอส ซี บี China Equity Thai Baht Hedge นะคะ จะเป็นหลายช่องทางค่ะ ทั้งช่องทางอิเล็กทรอนิกส์และช่องทางธรรมดาค่ะ กองทุนก็ทำได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และอีกกองหนึ่งนะคะ Tisco China H Share Equity ค่ะ กองนี้นะคะ เป็นทั้งกองธรรมดา และก็กอง อาร์ เอ็ม เอฟ ก็ติดอันดับด้วยค่ะ ทำได้อยู่ที่ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็ต้องเรียกว่าผลงานโดดเด่นมากเลยนะคะน้องมุก ถ้าเราดูผลงานอันนี้มันก็คือตั้งแต่ต้นปีนะคะ จนถึงวันที่
ค่ะ
สิบหก มิถุนายนนะคะ
ค่ะพี่ลี
อันนี้เป็นผลงานที่เราเปรียบเทียบจาก Morning Star Thailand นะคะ
อืม ค่ะ
และนี้เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของกองที่ผลงานอันดับหนึ่งกับอันดับสองดีไหมคะ
ดีค่ะ
มาเจาะลึกกันดูนะคะว่าทำลงทุนอะไร ทำไมถึงได้ผลงานที่พลิกฟื้นกลับมาเร็วกว่ากองอื่นค่ะ
เรามาดูข้อมูลกองแรกกันค่ะ กับกองที่ฟื้นตัวถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะพี่ลี กับกองทุน
ค่ะ
Tisco China Consumer ค่ะ กองทุนนี้นะคะ ฟื้นตัวแรง สี่สิบจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ภายใน สาม เดือนค่ะ โดยกองทุนนี้นะคะ เน้นลงทุนในกองทุนหลักอย่าง Global X เอ็ม เอส ซี ไอ China Consumer Discretionary อี ที เอฟ ค่ะ ซึ่งเป็นกองทุนรวมประเภท อี ที เอฟ ที่ซื้อขายจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นิวยอร์กค่ะ เป็นกองทุนที่ลงทุนในหมวดธุรกิจสินค้าอุปโภคบริโภค ประเภทสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะ ทำไมช่วงนี้กองทุนนี้ถึงฟื้นตัวแรงคะพี่ลี
ค่ะ ถ้าเราพูดถึงสินค้ามันก็จะมีอยู่สองประเภทนะคะ สินค้าพื้นฐานกับสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะ ทีนี้ในช่วงที่มันมีวิกฤตเนี่ยแน่นอนคนก็คือไม่ไม่อยากซื้อ แล้วก็ช็อปมันก็ปิดด้วยสินค้าแบรนด์เนมต่างๆเนี่ยมันก็หาซื้อยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ก็เรียกว่าหดตัวอย่างหนักเลยนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้รับผลกระทบหนักค่ะ
ค่ะ
ทีนี้กองนี้เนี่ยเป็นกอง อี ที เอฟ ที่เน้นสิน เอ่อ ที่เน้นสินค้าฟุ่มเฟือยถ้าน้องมุกไปห้างตอนนี้เนี่ยน้องมุกจะเห็นพฤติกรรมคนไทยเนี่ยนะ ซึ่งจริงๆแล้วกำลังซื้อเรามีไม่เยอะเท่าคนจีนหรอกแต่แค่เมืองไทยนะน้องมุกเวลาเราเดินไปห้างนะคะ
ค่ะ
คนต่อคิวหน้าร้านแบรนด์เนมกันหมดทั้งวันเลยค่ะ
ใช่ค่ะพี่ลี
ค่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะคะ มันเป็นเรื่องพฤติกรรมที่สอดคล้องกันทั่วโลกเนาะ โดยเฉพาะคนจีนนี่เขาเรียกว่าหิวกระหายสินค้าแบรนด์เนมอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยวัยด้วยกำลังซื้อ
ค่ะ
แล้วด้วยการที่เขาถูกอัปเกรดขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางเนี่ยมันมีจำนวนมากประชากร หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนเนี่ย คนชั้นกลางที่ถูกอัปเกรดขึ้นมาแต่ละปีละปีเนี่ยต้องเรียกว่าโตขึ้นมาถ้าเป็นนับเป็นรายวันนี้เป็นจำนวนหลายหลายคนเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ที่เขาถูกอัปเกรดขึ้นมาดังนั้นสินค้าพวกนี้เนี่ยพอสถานการณ์มันมันเริ่มเปิดนะคะ แล้วก็ซื้อสินค้าออนไลน์ได้ ตัวที่มันพลิกฟื้นกลับมาเลยทำให้กองนี้ขึ้นมาหนัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
อืมค่ะค่ะพี่ลีแล้วสินค้าฟุ่มเฟือยอันนี้นอกจากสินค้าแบรนด์เนมแล้วยังมีสินค้าประเภทอื่นๆอีกบ้างไหมคะที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้
ค่ะ ก็มีหลากหลายอย่างนะคะ เรื่องของการออกไปทานอาหาร ทานหรู อยู่สบายอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
มันก็เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอย่างหนึ่งนะคะหรือว่ารถยนต์นะคะ
อืมค่ะ
อะไรก็ตามที่มันไม่ใช่ปัจจัยพื้นฐานของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่มันเกินจากปัจจัยพื้นฐานจากเรื่องอาหาร น้ำ ยา นะคะ สิ่งเหล่านี้ก็คือ เอ่อ เรียกว่าสินค้าฟุ่มเฟือยค่ะเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิต
อืมค่ะ
ทำให้ เอ่อ เรามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนอกเหนือจากการใช้ปัจจัยพื้นฐานนะคะ
อืมค่ะ แล้วอย่างนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆไหมคะในอนาคตสำหรับสินค้ากลุ่มนี้ว่าจะมีการเติบโตไปในทางไหนบ้างคะ
ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อ การเติบโตของเศรษฐกิจจีนนะคะ ซึ่งเป็นอันดับสองของโลกนะคะ
ค่ะ
ซึ่งสนับสนุนให้มีการเติบโตของสินค้ากลุ่มนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องหลักเลยนะคะ ปัจจัยแรกนะคะ ปัจจัยที่สองก็คือเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องโลกของอินเทอร์เน็ต ทำให้การเข้าถึงสินค้าต่างๆเหล่านี้เข้าถึงง่ายมากขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
เราก็จะเห็นว่า เอ่อ ยกตัวอย่างง่ายๆเรื่องของการท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวนี้เราแค่จิ้มจิ้มกดกดจิ้มจิ้มเนี่ย เราก็จะไปไหนทั่วโลกได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
การจองตั๋วออนไลน์ การ เอ่อ จองที่พักออนไลน์ อันนี้ก็เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอย่างหนึ่งที่เราสามารถที่จะเข้าถึงจากทางอินเทอร์เน็ตได้ แล้วคนก็จะคุ้นเคยกับตรงนี้นะคะ
แล้ววันนี้มุกยังมีข้อมูลสถิติเกี่ยวกับประชากรของประเทศจีนค่ะที่เป็นปัจจัยสนับสนุนสินค้าประเภทนี้ค่ะจำนวนประชากรโลกนะคะข้อมูลในปี สองพันยี่สิบ นะคะทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ล้านคนค่ะโดยเป็นประชากรจีนนะคะทั้งประเทศซึ่งมีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ล้านคนค่ะโดยประชากรจีนนะคะคิดเป็นสัดส่วนราว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกทั้งหมดค่ะซึ่งเกือบหนึ่งในห้าของประชากรโลกก็คือคนจีนนั่นเองค่ะ
ค่ะ ก็ต้องเรียกพลังของการบริโภคก็อยู่ตรงนั้นนั่นเองนะคะ
ค่ะ
ถ้านับจากจีนแล้วก็คงจะเป็นอินเดียเนาะ
ค่ะ
แต่ถ้าเราพูดถึงอินเดียกับจีนเนี่ย ถ้าในแง่ของการบริโภคสินค้าเนี่ย ดูเหมือนจีนจะโดดเด่นมากนะคะ
ค่ะมีกำลังซื้อมากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เรามาดูหุ้น สิบ อันดับที่กองทุนนี้ถืออยู่กันดีกว่าค่ะพี่ลีสำหรับตัวแรกนะคะ เหมยถวนค่ะ ถืออยู่ที่ เก้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ ดี ดอท คอม นะคะ เก้าจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ Alibaba Group Holding นะคะ แปดจุดห้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ByteDance ห้าจุดแปดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Nio สี่จุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ Pinduoduo สี่จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ Yum China Holdings นะคะ อยู่ที่ สามจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Li Ning สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Li Auto สองจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และบริษัท Anta Sport Product นะคะ ถืออยู่ที่ สองจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นข้อมูลณวันที่ สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ ข้อมูลจาก สิบ ตัวเนี่ย เรารู้จักชื่อหมดเลยนะคะ น้องโอ๊ค ถ้าดูมีอะไรบ้างเหมยถวน
ค่ะ
เจ ดี
อาลีบาบา
อาลีบาบานะคะ ก็เหมยถวน เจ ดี อาลีบาบาเนี่ย เราเป็นลูกค้าเขาอยู่แล้วหรือเปล่า สำหรับ เจ ดี ก็มาร่วมทุนกับเซ็นทรัลที่เมืองไทยเนาะก็แต่รู้สึกว่าจะแพ้
ค่ะ
Shopee กับ Lazada นะคะ ก็ยังไม่ดัง แต่เขาดังในจีนมากเลยนะคะ แล้วก็มี Nio ByteDance ByteDance นี่ เอ่อ เป็นของ เอ่อ แพลตฟอร์มชื่อดังอะค่ะ TikTok นะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัว Nio เนี่ย Nio นี่ก็เป็นค่ายรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ถ้าดูรายชื่อแล้วเนี่ยจะคุ้นหมดเลย แม้แต่พินตัวตัวนี่ก็เป็นไรเดอร์ชื่อดังที่ครอง
ใช่ค่ะ
เอ่อ ส่วนแบ่งตลาดเยอะสุดเลยในจีนนะคะ
ค่ะมาต่อกันที่กองทุนที่สองนะคะที่สามารถทำผลตอบแทนได้โดดเด่นค่ะกับกองทุน เอส ซี บี China Equity นะคะกองทุนนี้นะคะมาเป็นอันดับสองค่ะทำผลงานได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กองทุนนี้นะคะ เน้นเข้าไปลงทุนในกองทุนหลัก Master Fund ฮั่งเส็ง China Enterprise Index อี ที เอฟ นะคะ ซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ค่ะ เพื่อให้สามารถสร้างผลตอบแทนได้ใกล้เคียงหรือเทียบเท่ากับผลตอบแทนกับการลงทุนในดัชนี H-Share Index ให้มากที่สุดค่ะ กองทุนนี้ทำไมถึงน่าสนใจคะพี่ลี
ค่ะ ค่ะ กองนี้อย่างที่เราทราบนะคะว่าฮ่องกงเนี่ยมีการปิดประเทศเหมือนจีนเลยเนาะ แล้วตอนนี้เนี่ยฮ่องกงนี่มีปัญหาเยอะมากเลยนะ เพราะว่าคนหนีออกจากฮ่องกงด้วย เพราะว่าสถานการณ์ในการที่เขาเป็น
อืม
เอ่อ ต้องเรียกว่าฮับทางด้านการเงินเนี่ย มันได้รับผลกระทบพอสมควรเลย แต่ทีนี้ในเรื่องของบริษัทที่ไปจดทะเบียนในฮ่องกงเนี่ย
ค่ะ
เอาเข้าจริงเนี่ย มันคือการจดทะเบียนนะคะ แต่ในเรื่องของการที่เขาไป operate ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูรายชื่อบริษัทเหล่านี้นะคะ ก็คือรายได้เข้ามาจากทั่วโลกนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ฮ่องกงจะมีสถานการณ์ที่เลวร้าย
มค่ะ
แล้วก็หุ้นก็ตกมากเกินไป แต่บริษัทเหล่านี้มันมีความแข็งแกร่ง ดังนั้นอะไรที่มันตกมากเกินไปมันก็จะกลับมาเร็ว เลยทำให้
อืม
เอ่อ หุ้นที่จดทะเบียนในฮ่องกงเนี่ยก็เลยขึ้นมาแรงมากๆเลยนะคะ เท่ากับว่าสองกอง เอ่อ ที่มีผลงานอันดับหนึ่ง อันดับสอง ก็เป็น อี ที เอฟ ทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็อันแรกก็คือจะเป็นกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือย
อืมค่ะ
อันที่สองเป็นหุ้นหลักที่จดทะเบียนในห่างเสง
ค่ะ
นะคะ เรามาดูสิบตัวแรกกันค่ะ
ตัวแรกนะคะ เหมยถวนค่ะ ถืออยู่ที่ แปดจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อาลีบาบา แปดจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ China Construction Bank แปดจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Tencent Holding เจ็ดจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Industrial and Commercial Bank of China สี่จุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผิงอัน สี่จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ China Mobile สี่จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ Bank of China นะคะ ถืออยู่ที่ สามจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เจ ดี ค่ะ ถืออยู่ที่ สามจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ และบริษัท Xiaomi Corporation ค่ะ สองจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เป็นข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะพี่ลี
ดูรายชื่อแล้วเป็นยังไงคะน้องมุก
คุ้นๆกันหมดเลยนะคะ
คุ้นหมดเลยนะคะ สิบ ตัว ซึ่งเราดู sector แล้วส่วนใหญ่จะเป็นส่วนที่เป็น ไอ ที กับการเงิน
ค่ะ
ซึ่งจะต่างกันกับกองแรกนะคะ แต่ความเหมือนก็คือเป็นบริษัทชื่อดังของจีนหมดเลย
ค่ะ
เราดูเหมยถวนก็ ก็คล้ายๆกับกองแรกนะคะ
ค่ะ
อาลีบาบานะคะ Tencent นี่เป็นเกี่ยวกับเกมนะคะ แล้วก็ Tencent นี่ก็เข้าไปถือในบริษัทดังๆหลายๆอย่าง แล้วก็เป็นแพลตฟอร์ม เอ่อ ที่เป็นทางด้าน อีคอมเมิร์ซ ด้วยเนาะ เจ้าของ เจ ดี ดอท คอม นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็แล้วมีอะไรอีกคะ ผิงอันก็เป็นกลุ่มการ เป็นกิจกลุ่มการเงินนะคะ ทำเรื่องประกันนะคะ Bank of China นะคะ เจ ดี ดอท คอม ก็แทรกเข้ามา
อืมค่ะ ถ้าแบ่งกองทุนนี้ตาม sector นะคะ เรามาดู สี่ อันดับสูงสุดกันค่ะ สำหรับกลุ่มแรกนะคะ Information Technology นะคะ ถืออยู่ที่ สามสิบห หกจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Financial ยี่สิบแปดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Consumer Discretionary หรือกลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ แปดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และกลุ่ม Property and Construction ถืออยู่ที่ ห้าจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมาค่ะ ค่ะ และจากผลงานที่โดดเด่นของทั้งสองกองทุนที่กล่าวมารวมทั้งอีก สิบ อันดับนะคะ พี่ลีคิดว่าควรจะเข้าไปลงทุนหรือยังคะ
ก็จริงๆแล้วของจังหวะของการเข้าไปลงทุนเนี่ยเราอยากจะให้นักลงทุนแนะนำฟังคำแนะนำจากทางบลจ.ทางนักกลยุทธ์นะคะ เพราะว่าการดูผลงานย้อนหลังเนี่ยมันเป็นมิติเดียวค่ะน้องมุก
ค่ะ อืม
เราดูผลงานย้อนหลัง หนึ่งถึงสิบ เนี่ยเราไปซื้อตามมันก็เหมือนหลับตาปาเป้านะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการลงทุนทุกอย่างเลยนะคะ เราต้องดูในเรื่องของปัจจัยหลายๆด้าน จะดูผลตอบแทนอย่างเดียวไม่ได้ ในแต่ละช่วงแต่ละตอนเนี่ยทางนักกลยุทธ์แล้วก็ผู้แนะนำการลงทุนเนี่ยเขาก็จะบอกเหตุผลมาให้เราว่าควรจะเข้ากองนี้กองนั้นด้วยเหตุผลอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยเรารับฟังเหตุผลเราดูจังหวะที่เหมาะสมอย่างที่เขาบอกในคำเตือนว่าผลงานย้อนหลังไม่ได้การันตีผลงานอนาคต อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเลยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเข้าไปซื้อตอนที่เขาเรียกว่าข่าวร้ายก็จะดีกว่าที่เราไปซื้อตอนข่าวดีนะน้องมุกเนาะสำหรับคนที่มีเงินลงทุนที่เป็นระยะกลางระยะยาวนะคะ
ค่ะ
จังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะเหมาะสมที่เราจะเข้าไปลงทุนแล้วค่ะ
และสำหรับพี่ๆนักลงทุนคนไหนนะคะ ที่เห็นโอกาสการฟื้นตัวจากกองทุนจีน สามารถติดต่อแอดไลน์มาพูดคุยหรือขอข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ที่ แอท Wealth Republic เราพร้อมให้คำแนะนำและคำปรึกษาอย่างรอบด้าน สำหรับวันนี้มุกกับพี่ลีลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ